ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับวันนี้วันที่ 12 เดือน 5 2566 ครับวันนี้ยังคงเกาะติดสถานการณ์ราคาทุเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่โหได้ยินข่าวแถวอุตรดิตถ์180ถึง200เลยทีเดียวนะครับราคาสูงดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนด้วยนะครับปีนี้เป็นปีของทุเรียนจริงๆนะครับทุกปีปีที่แล้วยังไม่แบบนี้นะปีนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับกับราคาปุ๋ยราคายาที่สูงขึ้นนะครับอย่างไม่มีวันลงเลยทีเดียวนะครับก็ดีใจด้วยนะครับที่มันคละเคล้ากันนะครับก็เบาภาระกันไปนะครับสำหรับผู้บริโภคเองก็จะบอกว่าแพงนะครับแต่ ก็ยังซื้อกินกันเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องของ บ้านเมืองเรานะครับ แพงก็ซื้อกินนะครับเพราะว่าอยากกินนะครับแต่ ก็ต้อง ว่ากันไปนะครับตามความเป็นจริง วันนี้วันที่ 12 ครับท่านผู้ชมครับอัปเดตราคาให้เหมือนเดิมฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับยังคงชัดเจนเหมือนเดิมนะครับราคารับซื้อมากที่สุดในวันนี้นะครับมีมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านชะนีวันนี้ AB 140 ครับ 2-5 กิโลกรัมนะครับ2-6 กิโลกรัมนะครับส่วน C 100 นะครับแล้วก็ D 90 ครับ พวงมณีวันนี้ AB 165 นะครับ C 125 แล้วก็ D 100 นะครับก้านยาวนะครับ AB 165 นะครับแล้วก็เกรด C 125 นะครับ D 100 ครับ หมอนทองวันนี้ ABC ครับ190 นะครับส่วน AB เนี่ย200 นะครับถึง205 บาทเลยทีเดียวนะครับราคาสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ C 160 ครับ แล้วก็ D 140 นะครับตกไซส์วันนี้140ถึง150เลยทีเดียวนะครับถือว่าสูงนะครับนวลทองจันทร์ AB 100 นะครับผม กระดุมวันนี้ AB นะครับ130 C 100 นะครับแล้วก็ D 80 นะครับนี่คือราคาที่มีการรับซื้อมากที่สุดในวันนี้นะครับแอดมินก็รวบรวมมาให้นะครับขอบคุณพี่ชายขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ส่งมอบข้อมูลให้นะครับขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับทุกตลาดตอนนี้ของน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ราคาสูงด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บครับอย่าจนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ